ครับมาดู อี พี สาม นะนี่ อี พี สองนะฮะ อี พี สาม เริ่มที่ เนี่ยเส้นหลักเนี่ยเส้นหลักเนี่ย เส้นเสาหลักครั้งแรกเลยเนี่ยเนี่ยที่ที่แบ่งแปดช่องเนี่ย เนี่ยตีตรงมาถึงใบแขนเลย
อันนี้คือเส้นหลัก
ใช่ นะ
ลากลงมาให้ถึงปลายแขนใช่ไหมครู
ลากให้ถึงปลายแขนนี่เลยเนี่ยเส้นหลักเนี่ย เนี่ยจะมีถ่ายกันเนี่ย เส้นหลังเนี่ยลากให้ถึงปลายแขนเลยโอเคนะ
ค่ะ
สองเส้น สองเส้น เห็นนะ อ่าพุทธจะแทงจากตรงนี้ มาประมาณ จากนี้ถึงเนี้ยจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยหารสองก่อนใช่ไหม โทษทีนะ
จากไหนครูจากไหนนะ
จากนี้จากนี้จากนี้ถึงนี่หารสอง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปประมาณ สองจุดห้า ก่อน เอาโค้งคร่าวๆนะ เนี่ยโค้งไปคร่าวๆอย่างเงี้ย
จ้ะ
อ่าแล้วก็วัดตรงเนี้ย
เส้นไหนครู
เส้นนี้ นะจุดนี้นะ
จ้ะ
แทงมาสิบเซน โอเคไหม
จ้ะอันนี้คือ
มาตรฐานสิบเซนเนี่ยตั้งไว้เลย
อ๋อจ้ะ
นะสิบเซนนะ
จ้ะ
เอาสิบเซน เนี่ยจำเป็นสิบเซนเนี่ย นะสิบเซน
จ้ะ
อ่านี่แขนในนะสิบเซน แขนนอกเท่าไหร่แขนนอกนี่รวมทั้งหมดนี่แขนนอกยี่สิบสี่เซน เออสิบสี่เซน สิบเซนกับสิบสี่ก็เป็นยี่สิบสี่ถูกไหม
จ้ะใช่
รอบแขนยี่สิบสี่
ค่ะ
เนี่ยแขนในสิบแล้วแขนนี้สิบสี่ ก็เป็นยี่สิบสี่อยากจะเอายี่สิบสองก็ลดลงมาเหลือเก้า
อ๋ออันนี้เราสามารถไอ้นี่ได้ใช่ไหมครู
ใช่อยู่ที่ว่าไปไอ้แขนเล็กแขนใหญ่
เราต้องการเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่แต่แขนสูทใส่สบายสบายก็ยี่สิบสี่กำลังดี
ทีนี้สูตรของครูนี่สองออกข้างละสองเซนนี่คือตายตัวใช่ไหมครู
สองเซนที่ได้ตัว
อ๋อไม่เกี่ยวกับ
ให้เท่าเออไม่เกี่ยวเนี่ยให้เท่ากับตัวนี้เนาะ
ไม่เกี่ยวอ๋อ ค่ะ
เอาเอาคุณจะเอาสิบนะ
ค่ะ
เอาสิบอ่ะปุ๊บ เนี่ยตีหาเส้นนี้เลย เส้นกลางเนี่ย เห็นไหม
ค่ะ
ตั้งฉาก เนี่ยฉากจากเส้นเนี้ยสามเส้น แทงขึ้นไปเก้าเส้น ตั้งฉาก
อันนี้อันนี้เป็นเส้นอะไรครู
ลิ้นไงลิ้นติดกระดุมอ่ะ
อ๋อจ้ะ อันนี้คือมาตรฐานเลยใช่ไหมครูสามเซนนะ
ใช่สามกับเก้านี่มาตรฐาน สามเซนเก้าเซนเนาะ
ค่ะ
แล้วจุดเนี้ย ตีหาจุดนี้ นี่เราได้แขนในแล้ว เนี่ยแขนใน
เส้นนี้เป็นแขนใน
เนี่ยแขนที่เขาเรียกกาวกระบาดแล้วเนี่ยเนี่ยที่ขีดไปเนี่ยคือเส้นใน
ค่ะ
เนี่ยเส้นในนะ
ค่ะ
แขนในโอเคปะ
ค่ะ
เอาแขนนอกนี่ก็ได้แล้วเนี่ย
แขนแขนนอกนี่เราก็ตีหายตรงนี้เลยใช่ไหมครู
ตีจุดนี้เหมือนกันตีหายมารวมกันจุดนี้หมด ทั้งหมดนี่คือแขนนอก โอเคนะ
ค่ะ แล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะครู
ฝั่งหนึ่งก็นี่ไง
มันแขนนอกใช่ไหม
น้องปี นะดูมือนะดูมือนะ
ค่ะ
ดูมือนะแขนนอกอยู่นี่นะ
ค่ะ
โอ้ที่สอนอย่างละเอียดเลยนะเนี่ย นี่ อี พี สามใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นี่แขนนอก นะดูมือ แขนนอก อันนี้แขนใน อี พี สี่ เดี๋ยวกูจะลอกมาให้ดูแล้วจะไม่งงโอเคไหม
ค่ะ
อ่ะเอาแค่นี้ อี พี สามนะพี่ กดเลย